สวัสดีครับ ชื่อตะวันนะครับผมปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าถึงความประทับใจนะครับ หลังจากที่ได้ทานอาหารเสริมตัวนี้ไปนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับผมก็คือจะเป็นตัว วี สาม นะครับ ตัว วี สาม นะครับช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการให้พลังงานนะครับผมแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลทางอารมณ์นะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับก็คือเน้นช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับทำให้ร่างกายของเรานะครับ ดูสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับผมเหตุผลที่ผมมาทานตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมเองนะครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความคิดอาจจะต้องใช้ความคิดเยอะนะครับ ก็เลยมีพี่นะครับผมเขาแนะนำมาให้ลองทานตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมทานไปแล้วนะครับเออรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นนะครับ แล้วก็มีสมาธิกับการทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็บางทีครับเราทำงานไปรู้สึกว่ามันเครียดๆใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับก็จะไปช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลทำให้ทำให้ความรู้สึกอารมณ์ของเรานะครับ ดูลดลงนะครับอ่ะและในส่วนของเรื่องต่อมานะครับ ก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระอันนี้คือปกติแล้วผมก็จะเป็นคนที่ป่วยด้วยนะครับ ก็คือจะมีอาการป่วยบ่อยเป็นหวัดบ่อยนะครับ ก็เกิดจากเราอะครับในร่างกายของเรานะครับ มีอนุมูลอิสระมากเกินไปนะครับทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานะครับ มันเริ่มเสื่อม ก็มีตัวนี้นะครับเข้ามาช่วยช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของเรื่องรสชาตินะครับ รสชาติตัวนี้ครับผมถือว่าโอเคนะครับผมเป็นรสชาติของสตรอเบอรี่แล้วก็กีวีนะครับผมมันทำให้รู้สึกว่าเออมันได้รสชาติของผลไม้จริงๆนะครับผมแล้วก็มันออกจะออกอมเปรี้ยวนิดๆนะครับผมอ่ะอันนี้ตัวนี้จะเป็นกล่องนะครับผมหนึ่งกล่องนะครับจะมีทั้งหมดสามสิบซองนะครับ ส่วนซองนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผมอ่ะแล้วเวลาทานนะครับ ตัวผมเองจะทานตอนเช้านะครับผมเพราะว่าตอนเช้ามันจะต้องการสารอาหารเยอะนะครับ ก็เน้นทานตอนเช้านะครับผมแล้วตัวนี้ครับมันอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้นนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงข้างกล่องนี้นะครับผมจะบอกเผื่อไว้นะครับผมสำหรับคนที่ทานมังสวิรัตินะครับ สามารถทานได้นะครับผมแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของการตัดต่อพันธุกรรมนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับก็คือจะไม่มีกลูเตนเป็นส่วนผสมนะครับ ไม่มีซูคราโรสนะครับผมแล้วก็อย่างที่ห้านะครับก็คือไม่มีส่วนผสมเทียมที่เป็นส่วนผสมอยู่ในนี้นะครับผมอ่ะก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมอยากจะลองทานตัวนี้ดูนะครับผมหรือมีความเครียดนะครับผมหรือไม่มีสมาธินะครับผมในการทำงานนะครับผมหรือสมาธิหลุดอะไรเงี้ยก็แนะนำครับลองซื้อมาทานนะครับ สามารถติดต่อได้กับตัวแทนจำหน่ายนะครับของวาซาโยนะครับผมทั่วประเทศเลยนะครับผมลองทานนะครับ